กองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่ 1 รักษาพระองค์ ขออนุญาตบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงานในห้วงเดือนเมษายน ดังนี้ ด้านกำลังพล เมื่อวันที่ 31 มีนาคม ถึง 9 เมษายน ทางหน่วยจัดกำลังพลร่วมเป็นคณะกรรมการตรวจเลือกทหารกองเกิน เข้ารับราชการทหารกองประจำการ ณ จังหวัดฉะเชิงเทรา เมื่อวันที่ 16 เมษายน ทางหน่วยจัดกิจกรรมเสนาสนเทศ พบปะพลทหาร ชี้แจงสิทธิ และสอบถามความต้องการทางด้านสวัสดิการเพิ่มเติม เพื่อนำมาพัฒนาความเป็นอยู่ให้มีคุณภาพชีวิตดียิ่งขึ้น เมื่อวันที่ 20 เมษายน หน่วยเป็นเจ้าภาพงานสวดพระอภิธรรมศพ บิดาร้อยตรีกิตติทัศน์ มีภาค ณ วัดแก้วฟ้าจุฬามณี และได้มอบเงินสวัสดิการสงเคราะห์ ช่วยเหลือแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิต เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม ทางหน่วยได้รับการตรวจการตรวจสอบการบริหารทางการเงิน การตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎระเบียบจากคณะสตน.ด้านการข่าว เมื่อวันที่ 12-15 เมษายน ทางหน่วยจัดชุดเผชิญเหตุและหมวดระวังป้องกันที่ตั้ง ภายในพลปตอ.และได้ทำการฝึกทบทวน เพื่อเตรียมสถานการณ์ในห้วงวันหยุดยาวช่วงสงกรานต์ ทางหน่วยดำเนินการตรวจปัสสาวะพลทหารที่ได้รับอนุมัติให้ลาก่อนปล่อยลาพักบ้าน ในทุกวันอังคารและพฤหัสบดีของแต่ละสัปดาห์เพื่อเป็นการป้องกันและป้องปรามการใช้ยาเสพติดในหน่วยทหาร ด้านยุทธการและการฝึก เมื่อวันที่ 9-10 เมษายน ทางหน่วยทำการตรวจสอบและประเมินผลการฝึกครูทหารใหม่ ผลัดที่ 1/58 และได้ทำพิธีประดับเครื่องหมายครูทหารใหม่ ในวันที่ 6 พฤษภาคม เมื่อวันที่ 20 เมษายน ปต.1,001 รอ.ได้ดำเนินการปรับปรุงสนามยิงปืนพลปตอ.เพื่อเตรียมความพร้อมในการสนับสนุนภารกิจยิงปืนของทหารใหม่ ในวันที่ 20-24 เมษายน ทางหน่วยทำการฝึก Unit School เรื่องสปพอ.พันปตอ.เพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถของกำลังพล ให้มีความพร้อมรองรับภารกิจที่หน่วยเหนือได้มอบหมายให้ เมื่อวันที่ 20-24 เมษายน ทางหน่วยจัดนายทหารพี่เลี้ยง แนะนำนายทหารนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ฝึกงานด้านการข่าว เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม ทางหน่วยได้ทำการฝึกการอบรมการรบในเมือง โดยทำการฝึกอบรมเรื่องเทคนิคการใช้อาวุธประจำกาย และการแก้ปัญหาเมื่อเกิดการติดขัด นอกจากนี้ยังทำการฝึกการเคลื่อนที่ในลักษณะของการปฏิบัติการเป็นทีม ด้านการส่งกำลังบำรุง เมื่อวันที่ 17 เมษายน คณะกรรมการตรวจการจ้างของหน่วย ดำเนินการตรวจการจ้าง การก่อสร้างคลังเก็บเครื่องช่วยฝึก อาวุธนำวิถีต่อสู้อากาศยานระดับต่ำ Star Streak เมื่อวันที่ 22 เมษายน ทางหน่วยจัดกิจกรรมทำความสะอาดส่วนราชการ บ้านพักอาศัย ตามโครงการ Big Cleaning Day เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์และสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีในการทำงานและการอยู่อาศัย เมื่อวันที่ 23 และ 27 เมษายน ทางหน่วยได้ทำการตัดต้นไม้ บริเวณหน้าคลังเครื่องช่วยฝึกอาวุธนำวิถีต่อสู้อากาศยานระดับต่ำ Star Streak ปรับพื้นผิวทางจราจร เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุในการใช้เส้นทางสัญจรผ่านบริเวณสามแยกหน้าคลังเครื่องช่วยฝึก เมื่อวันที่ 28 เมษายน ทางหน่วยทำความสะอาดโรงเลี้ยง เพื่อสร้างสุขอนามัยในการรับประทานอาหารของพลทหาร และเตรียมความพร้อมสำหรับการฝึกทหารใหม่ผลัดที่ 1/58 ด้านกิจการพลเรือน เมื่อวันที่ 9 เมษายน หน่วยได้จัดกำลังพลเข้าร่วมกิจกรรมงานประเพณีสงกรานต์ของชุมชน พลปตอ.เพื่อเป็นการสืบสานและอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของไทย เมื่อวันที่ 17 เมษายน หน่วยได้นำผู้แทนนายทหารนายสิบและพลทหารของหน่วย ร่วมลงนามถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ ศาลาศิริราช 100 ปี โรงพยาบาลศิริราช ในวันที่ 6-2 พฤษภาคม ทางหน่วยได้จัดเตรียมสนามแข่งขัน และพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาสมาชิกสโมสร การรักษาความสงบภายใน ชุดประสานงานประจำพื้นที่ของหน่วยได้ปฏิบัติภารกิจในห้วงเดือนเมษายน ดังนี้ การประชุมการจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองครบรอบ 200 ปีจังหวัดปทุมธานี การนำประชาชนร่วมพิธีลงนามถวายพระพร ณ กองพลทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน การตรวจสอบเรื่องร้องเรียนกรณีปัญหากลิ่นน้ำมันของบริษัทลีดเดอร์ปิโตรเลียมจำกัด เรื่องร้องเรียนเรื่องรถขนดินขนเกินเวลา เรื่องร้องเรียนกรณีวัยรุ่นขับขี่รถจักรยานยนต์เสียงดังรบกวนชาวบ้านในยามวิกาล การซ่อมแซมเปลี่ยนหลังคาศาลาอ่านหนังสือประจำหมู่บ้านหมู่ 4 ตำบลลาดหลุมแก้ว อำเภอลาดหลุมแก้ว การปฏิบัติตั้งจุดช่วยเหลือประชาชนในห้วงเทศกาลสงกรานต์บริเวณแยกนพวงศ์และหน้าโรงแรมสมาย การประชุมติดตามความคืบหน้าการจัดระเบียบรถวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง การเข้าร่วมการประชุมประจำเดือนของหัวหน้าส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจ การปราบปรามยาเสพติด ชุดประสานงานประจำพื้นที่ ทำการจับกุมยาบ้าจำนวน 28 เม็ด ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจตำบลลาดหลุมแก้ว กองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่ 1 รักษาพระองค์ ขอจบการนำเสนอผลการปฏิบัติงานของหน่วยแต่เพียงเท่านี้ครับ